เอาละครับคุณผู้ฟัง พอเราปิดด่านปุ๊บ เขมรถึงกับข้าวเน่าขายไม่ได้ ราคาตกต่ำสุดในรอบ 20 ปี แต่ในทางกลับกันฝั่งไทย ราคาข้าวพุ่งขึ้น นี่มันหมายความว่ายังไง หมายความว่าที่ผ่านมาเกษตรกรไทยถูกข้าวเขมรกดราคามาตลอดโดยไม่รู้ตัว วันนี้เราจะมาชำแหละเกมข้าวข้ามแดนนี้กันทีละประเด็นว่า ใครคือหนอนบ่อนไส้ ใครได้ใครเสีย และชาวนาไทยเป็นเหยื่อของใครกันแน่
งั้นที่ผ่านมาก็มีข้าวจากเขมรไหลเข้ามาเยอะเลยสินะคะ
ถูกต้องครับ ข้าวจากเขมรนี่ทะลักเข้ามามหาศาล มันคือขบวนการลักลอบเลยล่ะครับ แล้วราคาข้าวฝั่งไทยกับเขมรตอนนี้เนี่ยมันต่างกันราวฟ้ากับเหวเลย
ค่ะ
ข้อมูลล่าสุดช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2568 ราคาข้าวเปลือกเฉลี่ยในประเทศไทย กิโลกรัมละประมาณ 10 บาท แต่ที่เขมรราคาข้าวเปลือกประเภทเดียวกันอยู่ที่กิโลกรัมละ 5 บาท
โอ้โห ต่างกันครึ่งต่อครึ่งเลยค่ะ
ใช่ครับ พอปิดด่านปุ๊บ ฝั่งนู้นไม่มีที่ขาย ราคาเลยร่วงหนัก บางที่สื่อเขมรก็บอกเองว่าเหลือกิโลกรัมละ 600 ถึง 700 เรียว หรือประมาณ 5 บาท 10 สตางค์เองครับ บางที่ก็เหลือแค่กิโลละ 3 บาท 4 บาทก็มีครับ มันก็ชี้ให้เห็นเลยครับว่าก่อนหน้านี้ที่ตลาดข้าวไทยถูกเนี่ย ก็เพราะว่ามีข้าวเขมรกดราคาโดยที่ชาวนาไทยไม่รู้ตัวครับ ชาวนาไทยเราปลูกข้าวต้นทุนสูงแทบตาย แต่พอเอาไปขายโรงสีก็อ้างกลไกตลาด ทั้งๆ ที่ความจริงมันมีข้าวเถื่อน กิโลละ 5 บาทไหลเข้ามาปนในระบบ พอเราปิดสวิตช์ไอ้ท่อข้าวเถื่อนนี้ปุ๊บ ราคามันก็เลยดีดกลับมาหาความเป็นจริงเลยครับ
ถ้าปิดด่านแล้วราคาข้าวไทยดีขนาดนี้ แล้วคนที่ค้านหนักๆ เขากลัวอะไรอยู่กันแน่คะ
พวกที่ค้านเนี่ยก็มีอยู่สองกลุ่มครับ กลุ่มแรกคือกลุ่มที่เปิดหน้า คือพ่อค้าแม่ค้าชายแดนจริงๆ ซึ่งอันนี้ก็เข้าใจเขาเลยครับ เพราะเขาเดือดร้อนจริง จากที่เคยขายของได้วันละ 40,000 50,000 เหลือวันละแค่ 1,000-2,000 บาท พวกหอการค้าจังหวัดสระแก้ว จันทบุรี ตราดก็ออกมาโวยวายบอกว่าการค้าเสียหายหนัก อย่างด่านอรัญประเทศที่เดียว มูลค่าการค้าปีหนึ่งเป็นแสนล้านบาท ส่วนอีกกลุ่มคือกลุ่มซ่อนเร้นที่มีอำนาจตัวจริงเลยครับ พวกนี้คือเครือข่ายธุรกิจสีเทาดำตามชายแดน และที่มันเกี่ยวกับข้าวเนี่ย เพราะมันใช้ด่านเดียวกันครับ ขนาดอดีตแม่ทัพภาคที่ 2 ยังเคยออกมาบรรยายว่าคิดให้ดีเรื่องเปิดด่าน ท่านพูดชัดว่าการเปิดด่านมันเอื้อให้เขมรเข้มแข็งขึ้น แต่ที่สำคัญคือมันส่งเสริมการพนันและสแกมเมอร์ คนไทยก็ข้ามไปเล่นพนันหมดตัว แถมยังข้ามไปเป็นสแกมเมอร์นั่งหลอกคนไทยด้วยกันเองจากฝั่งโน้นอีก ด่านมันคือช่องทางทำมาหากินของพวกนี้เลยครับ พอปิดด่านพวกนี้ก็ดิ้น พวกนี้เลยครับที่กลัวการปิดด่านที่สุด
อ๋อ
แล้วเรื่องข้าวล่ะคะ ใครที่จะได้ประโยชน์จากการเปิดด่านจนไม่อยากให้ปิด
เรื่องธุรกิจข้าวไทยกัมพูชา พวกที่จะได้ประโยชน์ที่สุดก็คือ นายทุนไทยนี่แหละครับ ตัวดีเลย โดยเฉพาะพวกนายทุนไทยที่ไปลงทุนในเขมรนี่มีเยอะมาก มีรายงานว่ามีผู้ประกอบการไทยไปลงทุนในเขมรมากกว่า 200 ราย มูลค่าเป็นแสนล้านบาท ทั้งเครือ CP เบทาโกร SCG ปตท. บอกได้เลยว่าเพียบ
ค่ะ
ชื่อคุ้นๆ กันทั้งนั้นเลยครับ
ถูกต้องเลยค่ะ
เขาไปลงทุนทั้งภาคการเกษตร อุตสาหกรรมเกษตรแปรรูป และที่สำคัญคือโรงสีข้าวครับ เครือ CP ก็มีธุรกิจแพลนเทชั่น เบทาโกรนี่ก็มีชื่อหราเลย แล้วพอกลุ่มทุนเกษตรยักษ์ใหญ่ของไทยกลายเป็นนายทุนข้ามชาติ เขาก็ต้องหาวัตถุดิบที่ถูกที่สุดเข้าโรงงานเขาสิครับ ก็เลยต้องหันไปซื้อข้าวเปลือกเขมรกิโลละ 5 บาท แทนที่จะซื้อข้าวเปลือกไทยกิโลละ 10 บาท นี่แหละคือผลประโยชน์ทับซ้อนชัดๆ เลยครับ
แล้วพอปิดด่านแบบนี้ก็กระทบกันเป็นลูกโซ่เลยสินะคะ
ใช่เลยครับ แต่ที่เดือดร้อนหนักที่สุดก็หนีไม่พ้นชาวนาเขมรนี่แหละครับ พวกนี้คือผู้ผลิตที่สิ้นหวัง พอตลาดรับซื้อหลักอย่างไทยกับเวียดนามปิด ข้าวเปลือกก็ล้นตลาด ราคาก็พังทลายลงไปหมด แล้วข้าวเขมรในไทยเนี่ย มันยังมีนายทุนไทยที่รับข้าวเขมรมาบรรจุถุงขายในไทยด้วยนะครับ ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับนายทุนฝั่งเขมร และโรงสีในประเทศไทยนี่แหละครับ คือทำกันเป็นขบวนการเลย ตอนที่เจ้าหน้าที่ศุลกากรจับข้าวลักลอบได้เป็น 100 ตัน เขาก็สืบจนรู้ว่ามันมีนายหน้าที่ไปติดต่อกับนายทุนฝั่งเขมร เพื่อลักลอบนำเข้าข้าวตามคำสั่งซื้อของเจ้าของโรงสีในประเทศไทย โอ้โห ทำกันเป็นเครือข่ายจริงๆ
ถึงขนาดเอามาบรรจุถุงเป็นข้าวไทยพรีเมียมแล้วขายแพงๆ ให้คนไทยเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ เขาก็มาหลอกคนไทยหลอกผู้บริโภคนี่แหละ ผู้ใหญ่ในสมาคมส่งออกข้าวไทย นายชูเกียรติ โอภาสวงศ์ เขายังเคยออกมาพูดเลยครับว่า ในอดีตอาจมีการลักลอบนำข้าวหอมมะลิเขมรเข้ามามากกว่า 1 ล้านตัน มาปลอมปนกับข้าวหอมมะลิไทย เพราะข้าวหอมเขมรมันถูกกว่าข้าวหอมมะลิไทยถึงตันละ 7,000 บาท พวกโรงสีหัวใสก็เลยลักลอบเอามาผสมเพื่อลดต้นทุนได้ถึงร้อยละ 20 ถึง 30 เลยครับ แล้วก็บรรจุถุงขายทั้งในประเทศและส่งออกอีกนะ
คนไทยเนี่ยกินข้าวเขมรในราคาข้าวไทยมานานกี่ปีแล้วล่ะคะเนี่ย
นั่นน่ะสิครับ ทั้งที่เราจ่ายเงินซื้อข้าวหอมมะลิไทยราคาเต็ม แต่ได้ข้าวเขมรปนเปื้อนมาซะงั้น แล้วที่ยังไม่มีหน่วยงานไหนตรวจสอบเส้นทางข้าวจากชายแดน ทั้งที่เป็นเรื่องใหญ่ระดับประเทศเนี่ย มันก็มีหลายสาเหตุครับ หนึ่งคือมันตรวจยากมาก พอข้าวสารมันปนกันแล้ว หน้าตามันก็เหมือนกันหมด จะให้ชัวร์ต้องตรวจ DNA ซึ่งมันแพง ค่าตรวจตัวอย่างหนึ่งก็ราวๆ 3,000 บาท แถมต้องรอผลเป็นอาทิตย์ มันทำไม่ได้ในทางปฏิบัติที่จะไปสุ่มตรวจข้าวทุกถุงในตลาด
ค่ะ
สองคือหน่วยงานรัฐมุ่งเน้นคนละจุดครับ ส่วนใหญ่ที่เขาเข้มงวดกันมากๆ คือการตรวจโกดังของโครงการรัฐ อย่างโครงการรับจำนำข้าวในอดีต เขากลัวการสวมสิทธิ์เอาข้าวเถื่อนมาโกงเงินรัฐ มากกว่าจะมาไล่ตรวจสอบถิ่นกำเนิดข้าวสารที่บรรจุถุงขายในร้านค้าทั่วไป แล้วมันยังมีที่จีนอีก ที่มีคนไปเจอถุงข้าวลายคล้ายๆธงชาติไทย แต่ดันเขียนว่าข้าวหอมมะลิเขมร แล้วทางสหพันธ์ข้าวเขมรหรือ CRF ก็รีบออกมาปฏิเสธพัลวันเลยว่า บรรจุภัณฑ์นั้นไม่ได้ผลิตในเขมร เขาไม่เกี่ยว แล้วก็บอกว่าปกติถ้าเขาส่งไปจีน เขาจะส่งเป็นถุงใหญ่ 25 หรือ 50 กิโล ไม่ใช่ถุง 5 กิโลแบบที่มีคนเจอ ไอ้เรื่องนี้ก็ยังงงๆกันอยู่เลยครับว่าใครทำกันแน่ แต่ที่แน่ๆคือแบรนด์ข้าวไทยเราเนี่ยเป็นฝ่ายโดนเอาไปสวมสิทธิ์
มันเหมือนเป็นสงครามระหว่างชาวนากับนายทุนเหมือนกันนะคะ
ใช่เลยครับ การที่ราคาข้าวไทยตกต่ำหลายปี มันคือการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมสุดๆ ด้านหนึ่งเนี่ยรัฐบาลไทยต้องควักงบประมาณมหาศาล ก็คือเงินภาษีของคนไทยนี่แหละครับ ไปทำโครงการพยุงราคาข้าว อุ้มชาวนา แต่อีกด้านหนึ่งกลับปล่อยปละละเลย ให้มีการลักลอบนำเข้าข้าวราคาถูกกิโลละ 5 บาท เข้ามาตามชายแดน ซึ่งมันคือการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ แต่ปล่อยให้ต้นเหตุอย่างการลักลอบเนี่ยมันยังอยู่
ชาวนาไทยก็รับศึกหนักเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ หนึ่งคือชาวนาไทยกำลังสู้กับนายทุนโรงสีและผู้ส่งออกหัวใสในประเทศตัวเอง ที่หักหลังคนไทยด้วยกัน ไปเอาข้าวเขมรถูกๆมาผสมปนเปเพื่อกดต้นทุน สองคือกลุ่มทุนเกษตรยักษ์ใหญ่ของไทย ที่หนีไปตั้งฐานการผลิตและโรงสีในเขมร เพื่อเข้าถึงวัตถุดิบกิโลละ 5 บาท แล้วกลับมาแข่งกับชาวนาไทยที่ต้องขายข้าวกิโลละ 10 บาท
เข้าใจเลยค่ะ
และกลุ่มที่เชื่อมผลประโยชน์ระหว่างไทยเขมรในการค้าข้าวนี่ก็คือพวกนี้นี่แหละครับ ทั้งกลุ่มทุนเกษตรยักษ์ใหญ่ของไทยที่ไปลงทุนในเขมร กลุ่มโรงสีและผู้ส่งออกทุจริตที่ลักลอบและผสมปนเป แล้วก็เครือข่ายอิทธิพลชายแดนที่เชื่อมโยงกับธุรกิจสีเทา
มีกลุ่มที่เชื่อมโยงกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยสินะคะ
ใช่แล้วครับ มันคือพวกที่คุมด่าน คุมช่องทางธรรมชาติ พวกนี้มันไม่ได้ขนแค่ข้าว มันเชื่อมโยงกับบ่อนคาสิโนและแก๊งคอลเซ็นเตอร์ มันมีรายงานการสืบสวนเลยครับว่ามีการเรียกรับประโยชน์คาสิโนเก้าแห่ง แลกกับการเปิดด่าน มีนักการเมืองทั้งไทยและเขมรเข้าไปมีหุ้นลมในคาสิโนชายแดนพวกนี้ด้วย
ผลประโยชน์มันพันกันเละเทะไปหมดเลยนะคะ
จริงเลยครับ และไอ้ข้าวเขมรที่ทะลักเข้ามาในบ้านเราเนี่ย มันก็เพราะทั้งชาวเขมรต้องการขาย และก็เพราะนายทุนไทยต้องการนำเข้าด้วย แต่ในโครงสร้างอำนาจมันไม่เท่ากันครับ ฝั่งชาวนาเขมรเนี่ยต้องการขายแบบสิ้นหวัง เพราะไม่มีทางเลือกอื่น แต่ฝั่งนายทุนไทยเนี่ยต้องการนำเข้าเพื่อเอามาลดต้นทุน และเพิ่มกำไรให้ตัวเองในส่วนต่างราคาที่มันต่างกันถึงครึ่งต่อครึ่งครับ
ต้องมาพูดถึงหลักฐานแบบชัดๆกันเลยนะคะ ว่าเขมรเนี่ยพึ่งพาการขายข้าวเปลือกให้เรามากขนาดไหน
ใช่ครับ อันนี้บอกเลยว่าเป็นข้อมูลเด็ดจากสหพันธ์ข้าวเขมร CRF เองเลย ช่วง 8 เดือนแรกของปี 2568 เขมรส่งออกข้าวสารไปทั่วโลก 66 ประเทศ ได้ปริมาณแค่ 2,803 ตัน ทำเงินได้ประมาณ 348 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ 1.1 หมื่นล้านบาท ในช่วงเวลาเดียวกัน เขมรส่งออกข้าวเปลือกให้ไทยกับเวียดนามปริมาณสูงถึง 4,848,835 ตัน
10 เท่าเลยนะคะ
ใช่แล้วครับ 10 เท่าเลย ทำเงินได้ถึง 1,114 ล้านดอลลาร์สหรัฐ 3.6 หมื่นล้านบาท นี่คือหลักฐานชัดเลยว่าเศรษฐกิจข้าวของเขมรไม่ได้ยืนด้วยการส่งออกข้าวสารแข่งกับเรา แต่เขายืนอยู่ได้เพราะการขายข้าวเปลือกให้โรงสีไทยกับเวียดนามเอาไปแปรรูป และไอ้การที่มีการกดดันไม่ให้ไทยปิดด่าน ก็เพราะจะกระทบผลประโยชน์ของเครือข่ายที่ได้ประโยชน์มหาศาลทั้งหลายนั่นเอง ทั้งนายทุนข้าว นายทุนบ่อน พวกเนี้ยแหละครับที่วิ่งเต้นล็อบบี้ไม่ให้อย่าปิดด่าน
แต่พอปิดด่านแล้วเนี่ยราคาข้าวก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ
ถูกต้องครับ มันก็แปลว่าชาวนาไทยถูกเอาเปรียบจากข้าวเขมรที่เข้ามาตลอดหลายปี ไอ้การที่ราคาข้าวไทยมันบิดเบี้ยวอยู่นานขนาดนี้ก็เพราะมันมีข้าวกิโลละ 5 บาท นี่แหละครับที่คอยดึงราคาไว้ พอมันหายไปราคามันก็กลับสู่ความเป็นจริง การเปิดด่านเพื่อรับข้าวราคาถูกจากเขมรเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการทำร้ายชาวนาอย่างเลือดเย็น การเปิดเสรีการค้าเนี่ยมันต้องมีการแข่งขันที่เป็นธรรม แต่นี่มันไม่ใช่ ปล่อยให้มีการลักลอบ ปล่อยให้มีการสวมสิทธิ์ ปล่อยให้มีการปลอมปน นี่มันเรียกอาชญากรรมทางเศรษฐกิจที่มีชาวนาไทยเป็นเหยื่อแล้วครับ
งั้นถ้ามีการเปิดด่านอีก ราคาข้าวจะถูกกดจนกลับลงมาอีกไหมคะ
แน่นอนเลยครับ ตราบใดที่ราคามันยังต่างกันครึ่งต่อครึ่งแบบนี้ และตราบใดที่ไอ้เครือข่ายผลประโยชน์มันยังไม่ถูกขุดรากถอนโคน เปิดเมื่อไหร่ มันก็ทะลักกลับเข้ามาเมื่อนั้นแหละครับ
งั้นก็น่าจะปิดถาวรไปเลยนะคะ
ก็นั่นน่ะสิครับ ถ้ามีการปิดถาวรขึ้นมาเนี่ย เขมรพังพินาศแน่นอน จากข้อมูลอุตสาหกรรมข้าวเปลือกของเขาที่ใหญ่กว่าข้าวสาร 10 เท่า และพึ่งพาการส่งออกมาที่ไทยกับเวียดนามเนี่ย มันจะล่มสลายทันที ข้าวเปลือก 4,848,835 ตัน ก็จะไม่มีที่ไป ชาวนาเขมรก็จะเดือดร้อนหนัก รัฐบาลเขมรเองก็จะอยู่ไม่ได้ครับ กดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งช่องเรา เพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันและมิน สวัสดีครับ